พะ goth بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ในสวรรค์ผู้หญิงหรือผู้ชายมีมากกว่าเอาเราลองตอบดูในใจแต่คำตอบของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมระบุนะครับว่าในสวรรค์มุสลิมะห์ผู้หญิงมีมากกว่าผู้ชายเอาเละสิ เดี๋ยวเดี๋ยวมีคนค้านอาจารย์อับนบีบอกไม่ใช่หรือว่าผู้หญิงในนรกเนี่ยมีเยอะก็เราพูดแต่เรื่องผู้หญิงในนรกมีเยอะในสวรรค์ไม่เคยพูดละ่ะในสวรรค์จะมีสตรีมากกว่าผู้ชายอ่าดูฮะดิษฮะดิษสวัน,นี้ของอิหมัมบุคอรีนะครับไม่ธรรมดานะครับอ,มมาาอ,รอิมมาตาฟาข้อรู้ว่าอิมมาตาซาการูอริยานฟินจันนะอักษรุอามินนิสา รายงานฮะดิษบท1หนึ่งซอฮาบะนะครับได้ได้เล่าว่าเขาเนี่ยพวกเขาต่างมีการวิาพากวิจาร์ณกันมีการพูดคุยกันว่าระหวังผู้หญิงกับผู้ชายใครอยู่ในสวัสด์มากกว่าในปรรมดานะในสมัยนะบีบรรดาซอฮาบะนี่เขาเถียงกันเขาไม่ได้เถียงนะเขาเรียกแสดงความคิดเห็นฝากอละอบูฮุไรระร์ท่านก็มีซอฮาบะด้วยกันก็มาถามท่านอบูฮุไรระ ซึ่งเข้าใจได้ง่ายว่าท่านอบูฮุรราะเป็นคนจาหะดีสมากกว่าเพื่อนในบรรดาสฮาบห์ประมาณ5 0 0พหะดีสอยู่กับนบีคุกคีอยู่กับท่านนาบ,นนบีท่านอบูฮุรราะบ,บอกว่าอาวาลัมยากุนอบุลกอเิมสอลลัลฮุอะไยฮิวะสลัมพวกท่านไม่เคยได้ยินอบุกอเซมพูดกันนั้นหรืออบุกอเซมคือน้ำหนึ่งของท่านนาบีมูฮัมมัดสอลลัลฮุอะไยฮิวะสลัมนบีมีชื่อนี้ครับมุสตอฟา ผู้ที่ถูกคัดเลือกอัห์มัดมมฮัมมัดอาบุลกอสิงนะพวกท่านไม่เคยได้ยินท่านนบีพูดกันนั้นหรือนบีพูดว่ายัางไง <Edge> อินน่าอววลาซุมรอตินตะเดโครุนยันนะแท้จริงชนกลุ่มแรกจะเข้าสวรรค์อ่ะพี่น้องฟังเลยนะคนกลุ่มแรกที่เข้าสวรรค์นั้นอาลาสูรอตินกอมารีไลเลตันบัตดริร เขาจะเข้าสวรรค์ในสภาพที่รูปร่างงดงามดุดดังดวงจันทร์วันเพนนบีไม่ได้บอกว่าวัดยาหุนนะครับสู้หรอร่างกายเนี่ยเป็นประหนึ่งอะไรครับกอมารดวงจันทร์ไลลาตันบัตริดวงจันทร์วันเพนซึ่งสวยกดงดงามสมัยก่อนเนี่ยเขาจะชมผู้หญิง นักกวีเขาจะชมผู้หญิงก็คือว่าชมผู้หญิงใบหน้าสวยเหมือนดวงจันทร์นบีบอกว่าคนกลุ่มแรกที่ได้เข้าสวรรค์คือคนกลุ่มที่สู้หรอรูปร่างนี้จะประหนึ่งดวงจันทร์วันเพนญมรัศมีวันละตีตตลีฮาแล้วกลุ่มถัดไปกลุ่มที่สองกลุ่มถัดไป อาเดวาอินเกากาบินดุรีนฟิสมะกลุ่มที่สองนั้นเข้าไปประหนึ่งแสงดวงดาวที่มันสุกสกาวสดใสมินสัมมาฟิสมะบนดวงจันทร์เอ้บนดวงท้องฟ้าคนกลุ่มที่สองนี่จะมีความสดใสสว่างว่านะครับสว่างนะครับเหมือนดวงจันเหมือนดวงดาวที่อยู่บนท้องฟ้า หลคลิมรีอิมมินุมซายาตและผู้ชายทุกคนจะมีภรรยาสองคนผู้ชายหนึ่งคนจะมีภรรยาผู้หญิงสองคนยูรอมุคหุสูกิฮิมามินวโดยถ้ามองจาก มองดูนางนางจะมีผิวพรรณที่งดงามประหนึ่งไข่มุกประหนึ่งบางคนเปรียบเทียบว่าเหมือนเหมือนสีผิวเหมือนน้ำนมคือมองแล้วสดใสผิวกายของนางเนี่ยสดใสาวามาฟินจันนาอาซับุและในสวรรค์จะไม่มีใครเป็นโสตฉะนั้นคำตอบที่ท่านอบูฮุไรร์ ตอบกับบรรดาซอฮาบะด้วยกันโดยอ้างฮะดีษจากท่านรอซูลว่าผู้หญิงจะมีมากในสวรรค์มากขนาดไหนสองเท่าของผู้ชายช 무엇으